การกำหนดค่าธรรมเนียมใหม่สำหรับการขอวีซ่า H1B ในสหรัฐอเมริกาซึ่งมีมูลค่า 100,000 ดอลลาร์ต่อปีอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของบริษัทเทคโนโลยีในอินเดียที่ส่งผู้เชี่ยวชาญไปทำงานในสหรัฐอเมริกานี่คือคำเตือนจาก Nasscom ซึ่งเป็นองค์กรที่เป็นตัวแทนของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศของอินเดียที่มีมูลค่า 283 พันล้านดอลลาร์ โดยการประกาศค่าธรรมเนียมใหม่นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ในสหรัฐแนะนำให้ผู้ถือวีซ่า H1B ควรอยู่ในประเทศหรือกลับไปอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงนี้ถือเป็นความพยายามที่โดดเด่นที่สุดของรัฐบาลวอชิงตันในการปรับปรุงระบบวีซ่าทำงานชั่วคราวของประเทศ โดย Nasscom ได้ชี้ให้เห็นว่าการดำเนินนโยบายนี้อย่างกระทันหัน จะส่งผลกระทบต่อพลเมืองอินเดียและทำให้เกิดความไม่ต่อเนื่องในโครงการที่กำลังดำเนินอยู่ของบริษัทเทคโนโลยีในประเทศ องค์กรนี้ยังได้กล่าวอีกว่าเส้นตายเพียงวันเดียวสำหรับนโยบายใหม่นี้สร้างความไม่แน่นอนอย่างมากสำหรับธุรกิจ ผู้เชี่ยวชาญและนักเรียนทั่วโลกนอกจากนี้นโยบายใหม่นี้อาจมีผลกระทบที่ตามมาต่อระบบนวัตกรรมในสหรัฐอเมริกาและตลาดงานทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับบริษัทต่างๆที่ต้องปรับตัวกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น บริษัทอย่าง Microsoft JPMorgan และ Amazon ได้ตอบสนองต่อการประกาศนี้ โดยแนะนำให้พนักงานที่ถือวีซ่า H1B ควรอยู่ในสหรัฐอเมริกาตามอีเมล ภายในที่ได้รับการตรวจสอบโดยรอยเตอร์ส ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งในเดือนมกราคม ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้เริ่มดำเนินการอย่างเข้มงวดต่อการเข้าเมือง รวมถึงความพยายามในการจำกัดรูปแบบการเข้าเมืองที่ถูกกฎหมายบางประเภท ในฐานะที่เป็นผู้รายงานข่าวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศของอินเดียที่มีมูลค่า 254 พันล้านดอลลาร์ และการเติบโตของศูนย์บริการร่วม GCC ในประเทศรวมถึงสตาร์ทอัพยุคใหม่ ฉันมีประสบการณ์ในการรายงานข่าวด้านการเมืองปัญหาสังคมอาชญากรรม และข่าวด่วนในภาคใต้ของอินเดีย โดยมีวุฒิการศึกษาในสาขาการศึกษาสื่อที่มีความเชี่ยวชาญด้านการข่าวจาก Symbiosis Center for Media and Communication แต่สิ่งที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลกระทบต่อการทำงานของผู้เชี่ยวชาญในสาขาเทคโนโลยีอย่างไร และจะมีการตอบสนองจากบริษัท ในอินเดียอย่างไรต่อความท้าทายนี้ เรามาร่วมพูดคุยกันในความคิดเห็นกันเถอะ